สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราจะมาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า เรายังอยู่ในพระบัญญัติ10ประการนะคะ ที่เราได้กล่าวถึงไปในหัวข้อที่1อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา ข้อ2อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน ข้อ3อย่าออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควร ข้อ4จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ ข้อ5จงให้เกียรติบิดามารดา และวันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อที่6นะคะอย่าฆ่าคนนะคะ อยู่ในอพยพบทที่20ข้อที่13นะคะ เมื่อพระเจ้าได้ประทานพระบัญญัติให้คนอิสราเอล4ประการแรกเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คนของพระเจ้าที่จะยกย่องพระนามพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์และได้สร้างความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์ แต่ข้อ5ถึงข้อ10เป็นต้นไปเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และก็ ประการแรกเลยที่พระเจ้าเริ่มต้นที่ครอบครัวก็คือให้เกียรติบิดามารดา เพราะพระองค์ทรงรู้ว่านะคะครอบครัวที่มั่นคงในพระเจ้านั้นจะเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตที่ดีต่อไป และวันนี้อยู่ในหัวข้อที่6ที่พูดถึงอย่าฆ่าคน พอเราได้ยินตอนนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหพระบัญญัติข้อนี้เนี่ยรู้สึกว่า สำหรับเราน่าจะไกลตัวเราหรือว่าเราไม่น่าจะทำหรือว่าสิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะคะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราเองปฏิบัติตามตัวอักษรพระคำของพระเจ้าและเป็นสิ่งที่เรายังถูกต้องตามกฎหมายที่เราไม่ทำสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่พระเยซูได้สอน ในเรื่องของการฆ่าคนในมัทธิวบทที่5ข้อที่21และข้อ22บอกว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนโบราณว่าอย่าฆ่าคนถ้าผู้ใดฆ่าคนผู้นั้นจะถูกพิพากษาลงโทษเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดโกรธพี่น้องของตนผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษถ้าผู้ใดพูดกับพี่น้องของตนว่าไอ้โง่ผู้นั้นจะต้องถูกนำไปที่ศาลสูงให้พิพากษาลงโทษและผู้ใดจะว่าไอ้บ้าผู้นั้นจะมีโทษถึงไฟนรก เมื่อพระเยซูตรัสว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนโบราณว่านะคะ พระเยซูกล่าวเช่นนี้พระองค์ไม่ได้ต้องการจะลบล้างบทบัญญัติเดิมนะคะแต่พระองค์ต้องการจะชี้แจงให้เข้าใจยิ่งขึ้นว่า เหตุใดพระเจ้าจึงตั้งบทบัญญัติขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะและที่โมเสสได้กล่าวไว้บอกว่าอย่าฆ่าคนนะคะ ตรงนี้พระเยซูก็แนะนำและได้สอนไว้ว่าอย่างไร พระองค์สอนเราว่าเราไม่ควรแม้แต่จะโกรธจนคิดจะฆ่าคน เพราะเท่ากับว่าเราฆ่าคนอยู่ในใจแล้ว นะคะ เราเคยโกรธใครไหมคะที่ เขาทำไม่ดีต่อเรา จนบางทีเราคิดในใจว่าอยากให้เขาตายไปเลย นะคะหรือจินตนาการว่าอยากจะฆ่าบางคนให้ตายไปเลย ในสิ่งที่เขาทำอย่างเรากับเราอย่างเจ็บปวดนะคะ คำสอนของพระเยซูเกี่ยวกับบทบัญญัติข้อนี้แสดงให้เห็นว่า เราได้ฆ่าคนในใจของเราแล้ว ทั้งกฎหมายเราไม่ได้ผิดอะไร แต่ในใจ ในทางของพระเจ้า เราได้ทำผิดฐานฆ่าคนแล้ว เราต้องไม่เป็นอย่างพวกฟาริสีนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองชอบธรรมจากบัญญัติข้อนี้ เพราะเขาคิดว่าเขาไม่เคยฆ่าคนเลย แต่สิ่งที่เขาทำกับพระเยซูเขาโกรธแค้นพระเยซู และก็วางแผนกำจัดพระองค์ คำว่าโกรธนี้นะคะ ในภาษาเดิมภาษากรีกเนี่ยมีอยู่สองคำ คำแรกเนี่ยเป็นคำว่าโกรธที่หมายถึงเกิดขึ้นทันทีทันใดแล้วก็สงบลงทันที คล้ายๆกับเปลวไฟที่มีฟางเป็นเชื้อเพลิง ลุกขึ้นมาแล้วก็มอดดับลงทันที แต่คำที่สองเนี่ยนะคะ ในพระคัมภีร์มัทธิวใช้ คำนี้ ที่ความโกรธที่หมายถึงเป็นความโกรธที่คุกรุ่นหรือสุมอยู่ในอกเป็นเวลาช้านาน และผู้โกรธนั้นก็ไม่ยอมจะให้มันดับไปง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นพระเยซูก็ห้ามไม่ให้เราโกรธและโมโหและเก็บความรู้สึกไว้เพื่อจะหาทางแก้แค้นเพื่อนมนุษย์ แล้วก็นำไปสู่การบาดหมางหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้น สร้างความตึงเครียดในจิตใจ แล้วก็นำไปสู่การทำลายล้างถึงจิตวิญญาณด้วย นะคะแม้แต่ในพระคัมภีร์ยากอบก็ได้สอนเราว่าอย่างไร ยากอบบทที่1ข้อที่19 20บอกว่าดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงทราบข้อนี้ จงให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ได้ทำให้เกิดความชอบธรรมแห่งพระเจ้าเลย ขอพระเจ้าทรงเมตตานะคะ ที่เราเอง จะระวังเรื่องของความโกรธ เพราะมันมีผลถึง นะคะ อันตรายถึงขั้นฆ่าคนในความโกรธนั้น ขอพระเจ้าทรงช่วยเรา นะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ ที่หนุนใจเราตักเตือนใจเรา พระองค์เจ้าข้า ขอให้วันต่อวันของเราที่ดำเนินกับพระองค์นั้น อยู่ด้วยการทรงช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะช่วยเราควบคุมเราและให้เกิดผลแห่งพระวิญญาณ คือการรู้จักบังคับตัวเอง หลายสิ่งที่เราเผชิญ หลายสิ่งที่เราประสบ อาจจะทำให้เราเกิดอารมณ์ที่ไม่ดี หรือถึงกับโกรธขั้นรุนแรง พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตา ขอพระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีสติที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ขอพระวิญญาณของพระองค์ช่วยควบคุมชีวิตของข้าพระองค์ตลอดวันนี้ที่จะทำกิจการงานใดๆ ก็ขอฝากไว้ในการดูแลของพระองค์ ขอทรงนำทุกย่างเท้าของข้าพระองค์ในทางของพระองค์ในทางชอบธรรม ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน